เป็นคนดังเป็นคนที่ทำอะไร ก็ได้รับการยอมรับตลอดเวลา และถ้าคุณเคยชินกับการที่แบบมีคนมา support คุณ แต่คุณไม่เคยเติมเต็มตัวเองจากข้างในเลย แล้วถ้าวันหนึ่งคนเหล่านั้นเขาไม่รักคุณแล้วอ่ะ คุณจะทำยังไงคะ คุณจะจิตตกเหรอ คุณจะรู้สึกว่าแบบตัวเองไม่มีค่าหรือแบบเฮ้ยฉันดีไม่พอหรือคนไม่รักฉันแล้วเหรอแบบนี้เหรอคะ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนนะคะ ต้องเปลี่ยนความคิดก็คือถ้าอยากเพิ่มพลังพลังชีวิต พลังใจ พลังกายให้คุณมีพลังทุกๆ ช่วงของชีวิตอะสิ่งแรกเลยนะคะ คือคุณต้องชื่นชมตัวเองในทุกๆวัน ย้ำว่าทุกวัน และไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กๆก็ได้ และไม่ต้องกลัวด้วยนะคะว่าแบบคนอื่นจะมองว่าเราเหลิงหรือเปล่า คือคนบางคนอะเวลาจะชมตัวเองก็ชอบแบบเฮ้ย คนอื่นจะหมั่นไส้ฉันไหมแบบฉันมั่นใจเกินไปไหมนั่นนี่ ถ้าคุณกลัวแบบนั้นนะคะ KruEllieบอกเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็น แต่เราชมตัวเองอยู่ที่บ้านหรือเราชื่นชมตัวเองจากข้างในก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องแบบเปล่งเสียงออกมาว่าแบบเนี่ยฉันเก่งมากนึกออกไหมคะ ฉะนั้นเราสามารถที่จะชื่นชมตัวเองได้ตลอดเวลา และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเติมเต็มสิ่งสิ่งนี้ให้กับตัวเองอ่ะ คุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆดูว่าจริงๆแล้วพลังใจอ่ะมันสำคัญมากในการที่จะขับเคลื่อนชีวิต จะเปิดฟังตอนขับรถหรือเปิดฟังตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องอ่านหนังสือให้ยาก แล้วคุณจะรู้เลยว่าต่อให้ความฝันของคุณนะคะ มันจะแบบใหญ่มากแค่ไหนอ่ะ คุณก็สามารถที่จะทำได้ เพราะเราทุกคนลิขิตชีวิตของเราเองค่ะ